ป๊าด พี่น้องเบิ่ง แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา กะกะซื้อกำน้อยๆ เอาเนาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง หอยเน่า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินนี่แหละจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำหอยนาเด้พี่น้อง ตำหอยนาตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะนี่ อีย่าพาไปซื้ออยู่กาฬสินธุ์ มื้อนี้บ่แม่นหอยปังเด้อจ้ะ หอยนาหรือว่าหอยขี้กระต่ายนั่นล่ะพี่น้อง หอยโข่งที่บ้านเฮาเอิ้นจ้ะ นี่ มาพี่น้องจ้ะ มาลงมือจวดๆ นำกันกับสาวปลาจ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง มา แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา เผ็ด ถ้ามันหอย เว้ย ถ้ามันหอยปังสิตัวดำๆ อ๋อ มื้อนี้ได้ผักขามาพร้อม ผักขายามนี้อึดอึด สาวปลาซื้อกำละ 20 บาท กะกะซื้อกำน้อยๆ เอาเนาะ ป๊าด พี่น้อง น้ำในปาก น้ำปากปากพี่น้อง อ๋อ โอ้ย บ่ออกตัวนี้ โอ้ย เผ็ด บ่ออก โอ้ย แหน่ สวยแล้ว น่าสิเป็นหอยอัน หอยเขาขัวเอา ขัว ขัวแปลว่าหยังพี่น้อง ผู้ใดจักคอมเมนต์มาบอกแหน่ ขัวแปลว่าขุดเอานะ แบบไปสาวเอานำขี้ดินน่ะแหมพี่น้อง หอยขัวเพิ่นน่ะ หอยเน่า บ่กินเบิดขี้ดอก มันแหงหอยล็อตนี่ หอยล็อตนี่ มะเขืออ่อนอ่อน มะเขือหำลิง โอ้ย มันคือเหมือนใส่กันจังซี่พี่น้อง ตัวนี้คือฝาบ่ออกเนาะ ว่ามันเน่าติ อีหลี นี่ ถ้าเน่ามันจะเป็นจั่งซี้ ป๊าด มีใหญ่อันนี้ ลาวก็บ่จักคือกันล่ะว่าหน่วยใดเน่าบ่เน่าเนาะพี่น้อง ผู้ขายก็ได้ ถ้าหน่วยเป็นจั่งซี้นี่สิบ่ค่อยหวานพี่น้อง หอยเน่าอีกละ โอ้ย นี่ก็เน่า เริ่มกินผักกัน ป๊าดพี่น้อง สีมันคือบ่เป็นตาเผ็ดหั้น คือเผ็ดคักแท้แน่แท้พี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็จวด แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินตั้งแต่เมนูเก่าเนาะจ้ะ แล้วก็ดวงบ่ดีคักมื้อนี้ พ้อแต่หอยเน่า เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า